การรีวิวสินค้าอะไรต่างๆของคุณกาละแมไปเปรียบเทียบกับ นะโรเบิร์ตไอน์สไตน์ซึ่งไม่มีนะครับโรเบิร์ตไอน์สไตน์นะมีแต่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ นะไปเปรียบเทียบกับคนดังระดับโลกซึ่งมีคุณประโยชน์ให้กับ มนุษยชาติที่ผมก็แวะเวียนไปดูเพจของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมของนายอัจฉริยะ ประธานชมรมเห็นเขาโพสต์ว่าวันศุกร์นี่ นะนายอัจฉริยะนี่จะไปแจ้งความดำเนินคดีกับกาละแม ข้อหาอะไรฉ้อโกงประชาชนอะไรของเขาเนี่ยนะสรยุทธนะครับสุทัศนจินดานะผมรู้จักเขาแต่เขายังอายุยังน้อยๆอายุน้อยกว่าผมหน่อย สมัยก่อนที่รู้จักนี่สรยุทธนี่ก็สูบบุหรี่หนักเลย ก็เคยเชิญผมไปออกรายการนักสืบตอนนั้นผมก็เป็นนักสืบอยู่นะฮะ นะตั้งแต่สมัยอะไรไอทีวีนี่ไงนะฮะ ก็ไปติดคุกติดตารางก็เกี่ยวกับเรื่องคดียักยอกเงินค่าโฆษณา ที่ช่อง 9 ประมาณ138 ล้าน นะครับนี่ก็เป็นบทเรียนของสื่อมวลชนอาวุโส นะครับ นะฮะที่ว่าโด่งดังแล้วนะแต่ปรากฏว่าไปหลงทางหลงผิด นะ ไปยักยอก นะเวลาค่าโฆษณา100 กว่าล้าน นะครับให้กับรัฐวิสาหกิจก็คือ <coughs> ช่อง 9 อสมทคืนเงินทั้งหมดแล้ว138 ล้านบวกดอกเบี้ยด้วยประมาณ152 ล้านหรือไงประมาณนี้ตัวเลขคร่าวๆนะ เนี่ยคืนเงินหมดเลยนะครับคุณสรยุทธเนี่ยทุกบาททุกสตางค์นะครับแต่ความผิดเนี่ยมันร้ายแรง ในคำพิพากษาของศาลฎีกานะครับถ้าผมจำไม่ผิดศาลฎีกาบอกว่าสรยุทธเป็นสื่อมวลชนอาวุโส ต้องเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับกระทำการโดยไม่ยำเกรงกฎหมายบ้านเมืองถึงแม้จะคืนเงินก็ไม่มีเหตุในการที่จะรอการลงโทษ นะครับ เป็นสื่อมวลชนอย่างคุณสรยุทธต้องเป็นแบบอย่างที่ดี นะไม่ใช่ว่าไปยักยอกไปอะไรต่างๆ นะครับอันนี้ก็คือคำพิพากษาของศาลฎีกาเขียนว่าคุณสรยุทธเป็นสื่อมวลชนอาวุโส รู้กฎหมายรู้อะไรทุกอย่างแต่แบบเป็นไงกลับทำผิดกฎหมายเสียเอง ไม่เป็นแบบอย่างที่ดีนะฮะก็เลยไม่มีเหตุในการรอการลงโทษถึงแม้จะคืนเงินทั้งต้นทั้งดอกนะสรยุทธคืนทั้งต้นทั้งดอกหมดเลยนะแต่ก็ต้องติดคุกติดตาราง นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นะใครก็แล้วแต่ที่เป็นดาราดังๆนักร้องพิธีกรทั้งหลายเนี่ยพวกโฆษณาถั่งเช่า นะครับโฆษณาถั่งเช่านะฮะนะเป็นนักร้องนักแสดงชื่อดังแต่ไปโฆษณาถั่งเช่าหลอกลวงประชาชน นะไม่เป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมเนี่ยเวลาถูกลงโทษแล้วเนี่ย นะครับก็ให้ดูคดีคุณสรยุทธไว้นะครับศาลไม่รอการลงโทษเพราะคุณเป็นคนดังเป็นบุคคลที่มีชื่อเสียง นะครับแต่ไปโฆษณาหลอกลวงประชาชนเรื่องสรรพคุณของถั่งเช่า เพราะฉะนั้นเวลาถ้าวันข้างหน้าต้องติดคุกติดตารางเนี่ยนะก็จะไม่รับการรอการลงโทษถึงแม้จะชดใช้เยียวยาค่าเสียหายให้ดูสรยุทธไว้เป็นเยี่ยงอย่าง นะเป็นคนดังมากคุณสรยุทธเป็นคนเก่งครับเป็นนักเล่าข่าวจบเกียรตินิยมอันดับหนึ่งนิเทศศาสตร์จากมหาลัยกรุงเทพ นะครับนะเก่งทุกอย่างเลยครับ นะแต่ปรากฏว่าอะไรฮะ ไปมีปัญหาเรื่องการยักยอกมีปัญหาเรื่องการทุจริตสุดท้ายหมดอนาคตครับดังมากครับ นะครับการศึกษาเกียรตินิยมอันดับหนึ่งในเทศศาสตร์นะครับนะมหาลัยกรุงเทพนะเป็นคนเก่งมากอ่ะ ดังมากฝีมือการเล่าข่าวเนี่ยหาตัวจับได้ยาก แต่พอไปโดนหลงผิดไปทุจริตไปอะไรต่างๆนะฮะค่าโฆษณาช่อง 9เข้าไป100 กว่าล้านเนี่ย นะครับคืนเงินทุกบาททุกตังค์ยังติดคุกนะ6 ปีกับ24 เดือนหรือ8 ปีถ้าพูดภาษาชาวบ้านก็ประมาณ8 ปีติดคุกปี2 เดือน14 มีนา ที่จะถึงนี้ก็จะได้ออกจากคุกแล้ว เห็นได้ข่าวก็จะมาเล่าข่าวที่ช่อง3เหมือนเดิม เพราะช่อง3ตอนนี้ก็เรตติ้งตกฮะ ตั้งแต่ไม่มีสรยุทธนี่ก็ นะสปอนเซอร์ก็ เป็นไงถอดใจเรตติ้งก็ตก ช่อง7ก็แซงครับสู้ช่อง7ไม่ได้เพราะช่อง3ไม่มีสรยุทธก็จบแล้วเรตติ้งไม่มี นะเดี๋ยวจะกลับมาแล้วครับมาเล่าข่าวที่ช่อง3วันนี้สถานีโทรทัศน์หลายช่องก็ถามผมว่าเอ๊ะสรยุทธออกจากคุกมาเนี่ย ที่เขาเรียกว่าพักโทษ นะพักโทษก็หมายถึงว่าหยุดการลงโทษนะ คือให้มาอยู่ข้างนอกได้แต่ต้องใส่เครื่องพันธนาการที่เขาเรียกว่ากำไลข้อเท้าหรือกำไล EM ใส่กำไลที่ข้อเท้า นะครับไปไหนมาไหนได้แต่ต้องใส่กำไลแล้วก็ต้องชาร์จแบตเตอรี่ตลอดเวลา ต้องปฏิบัติตามที่ศาลสั่ง ไม่ทำผิดกฎหมายไม่ทำผิดศีลธรรมต้องไปรายงานตัวตามระยะเวลา ถ้าไปทำผิดกฎหมายก็เอามาเข้าคุกเหมือนเดิมเพราะสรยุทธถ้าผมจำไม่ผิดน่าจะเหลือเวลาในการจำคุกอีกประมาณสัก2 ปีเศษๆเพราะฉะนั้นออกจากคุกคราวนี้ก็สรยุทธก็ต้องระวังต้องไม่ทำอะไรที่ผิดกฎหมายถ้าผิดกฎหมายก็ต้องเข้าไปอยู่ในคุก เพราะนะ กรมราชทัณฑ์ให้โอกาสแล้วในการลดโทษแบบชนิดเขาเรียกลดโทษเป็นกรณีพิเศษ นะครับ นะ จำคุกเนี่ยนะ6 ปีกับ24 เดือนหรือ8 เดือนติดคุกแค่ปีเดียวครับเศษๆปี2 เดือนครับ นะกรณีแบบนี้ก็ไม่ใช่มีง่ายๆนะครับใครจะได้แบบนี้ต้องมีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมสมศักดิ์เซ็นถ้าสมศักดิ์ไม่เซ็นก็ไม่ได้ครับเขาเรียกว่ากรณีพิเศษ นะครับ กรณีพิเศษนะคือไม่ต้องติดคุกอะไรเยอะแยะมากมายนะครับเห็นบอกได้รับอภัยถึง2ลูก นะครับมามันก็เร็วเร็วเร็วแป๊บเดียวออกแล้ว8 ปีเหลือเท่าไหร่ฮะเหลือปีกับ2 เดือนก็ออกจากคุกมาก็ทำความดีสรยุทธ นะออกมาแล้วต้องเป็นแบบอย่างที่ดีนะ คำพิพากษาของศาลฎีกาเขียนไว้ชัดต้องเป็นแบบอย่างที่ดี ไม่ทุจริตไม่คดโกงไม่อะไรที่ผ่านมาก็เป็นบทเรียนของนายสรยุทธ นะคนดังทั้งหลาย จำไว้นะใครที่เป็นคนดังเนี่ยถ้าทุจริตคิดชั่วเนี่ยเวลาศาลจำคุกนี่หนัก นะพวกโฆษณาถั่งเช่าเนี่ย นะครับ นะเนี่ยตอนนี้ที่ถูกดำเนินคดีกันเนี่ยพวกถั่งเช่าเนี่ยอะไรที่หลอกลวงประชาชนเนี่ยคุณต้องเป็นแบบอย่างที่ดีคุณดังไม่ใช่เอาความดังมาโกงชาวบ้านเขาหลอกลวงประชาชน อีกเคสเหมือนกันก็คนดังเป็นพิธีกรกาละแมครับ อันนี้ก็เหมือนกันครับโฆษณาเป็นไงฮะเกินจริง นะครับโฆษณาเกินจริงโฆษณาโดยไม่รับอนุญาตนะอย.แถลงข่าวนะครับโดนแจ้งข้อกล่าวหาก็ต้องไปพิสูจน์ตัวเองนะครับกาละแมว่าคุณทำผิดจริงหรือไม่ นะครับอันนี้ก็เหมือนกันนะครับเป็นพิธีกรชื่อดัง ต้องเป็นแบบอย่างนะครับ นะคุณเป็นพิธีกรคุณเป็นคนดังต้องเป็นแบบอย่างไม่ใช่โฆษณาโดยไม่รับอนุญาตไม่ใช่หาขายอาหารเสริมโฆษณาเกินจริง ผิดถูกไม่รู้กาละแมก็ต้องไป รับทราบข้อกล่าวหาเห็นได้ข่าวว่าวันที่9 กุมภาพันธ์จำไม่ผิดนะถ้าไม่ไปก็เป็นไง อาจจะโดนออกหมายจับหรือไม่อย่างไรเพราะว่าเป็นการเรียกครั้งที่2แล้ว ก็ฝากทนายเจมส์ครับ นะทนายเจมส์ คนสนิทของ ทนายสิทธาเบี้ยบังเกิดนะครับ นะครับแต่ยังไงให้คำแนะนำลูกความนะครับทำผิดก็ให้รับสารภาพ ถึงแม้จะค่าจ้างแพงแค่ไหนเราก็ว่ากันตามหลักฐานนะก็เชื่อนะครับทนายเจมส์นะครับ นะครับสนิทกับคุณกาละแมนะ อันไหนทำผิดก็ให้รับสารภาพแต่ถ้าไม่ได้ทำผิดก็สู้ไป นะแต่ว่าฝากคุณทนายเจมส์และคุณกาละแมนะครับอย่าไปต่อสู้ว่าไม่รู้ข้อกฎหมายนะครับ ฟังแล้วมันจะ ดูไม่งดงามอ่ะเพราะว่าทนายเจมส์เนี่ยก็มีความรู้ทางกฎหมายดีก็ทำมาหากินกับดารานักร้องนักแสดง นะยืนเตะท่าออกทีวีทุกวันนะครับ นะอย่าทำให้สูญเสียความหล่อนะครับเพราะว่าอะไรนะคนทำมาหากินกับดาราอย่างนายเจมส์เนี่ย นะครับนะเรานอกจากหน้าตาหล่อแล้วใจต้องหล่อนะถ้ากะละแมเนี่ยโฆษณาเกินความจริงนะครับแนะนำให้รับสารภาพ นะครับทนายเจมส์อย่าไปแนะนำให้สู้คดีนะ และหวังว่าคดีนี้จะไม่มีการวิ่งเต้นล้มคดีผมเชื่อนะ จะไม่มีการวิ่งเต้นล้มคดีจะไม่มีการยัดเงินเพื่อจบในชั้นตำรวจนะครับ ผมเชื่ออย่างนั้นนะเชื่อนายเจมส์ นะครับฝากนายเจมส์ด้วยนะครับทนายเขาเรียกอะไร หน้าตาหล่อแต่ใจต้องหล่อนะฮะถ้าทำผิด นะอย่าแถนะครับแต่ถ้ากาละแมไม่ได้ทำผิดก็สู้ไป นะครับสู้ไปนะครับแต่ว่าคดีแบบนี้นะครับก็ดูคดีนายสรยุทธไว้ เป็นพิธีกรเป็นสื่อมวลชนอาวุโสต้องเป็นแบบอย่างที่ดีของสังคมเพราะฉะนั้นเวลาทำผิดแล้วแม้กระทั่งชดใช้เยียวยาหมดนายสรยุทธ จ่ายทั้งต้นทั้งดอกรวมแล้วน่าจะ150 ล้าน เศษ ยังติดคุกเลยศาลจำคุก ไม่รอ นะเพราะฉะนั้นกาละแมเนี่ยถ้าพลาดไปเนี่ย นะผมว่าศาลอาจจะจำคุกแล้วไม่รอก็ได้นะอาจจะเป็นได้ใช่หรือไม่ นะก็ฝากทนายเจมส์นะฮะช่วงนี้เงียบๆไปเลยนะ ตั้งแต่ว่าความให้คุณกาละแมคนดังนี่เงียบเลยครับไม่ค่อยโพสต์เลยครับ นะปกติก็โพสต์เรื่องอะไรธรรมะธรรมโมเอารูปพระรูปเจ้าขึ้น นะหลายๆคนเขาก็บอกว่าคนที่ชอบโพสต์ธรรมะธรรมโมเนี่ยมันจะเป็นแบบเป็นคนใจซื่อมือสะอาดหรือไม่ก็ไม่รู้อะแต่ปกติก็เคยโพสต์นะครับทำบุญร่วมกับคุณกาละแม นะฮะ นะครับเป็นคู่เวรคู่กรรมแล้วแต่ช่วงนี้พอคุณกาละแมมีปัญหาโดนทัวร์ลงนะครับ นะครับ นะ ไปเปรียบเทียบว่าการรีวิวสินค้าอะไรต่างๆของคุณกาละแมไปเปรียบเทียบกับ นะโรเบิร์ตไอน์สไตน์ซึ่งไม่มีนะครับโรเบิร์ตไอน์สไตน์นะมีแต่อัลเบิร์ตไอน์สไตน์ นะไปเปรียบเทียบกับคนดังระดับโลกซึ่งมีคุณประโยชน์ให้กับ มนุษยชาติเนี่ย นะครับยังไงก็ฝาก ทนายเจมส์นะครับ นะครับทนายเพื่อนสนิทกับทนายสิทธาเบี้ยบังเกิด นะอย่าลืมว่าพากาละแมไปมอบตัวนะ ตะกี้ผมก็แวะเวียนไปดูเพจของชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมของนายอัจฉริยะ ประธานชมรมเห็นเขาโพสต์ว่าวันศุกร์นี่ นะนายอัจฉริยะนี่จะไปแจ้งความดำเนินคดีกับกาละแม ข้อหาอะไรฉ้อโกงประชาชนอะไรของเขาเนี่ย นะครับเนี่ยนะครับนายอัจฉริยะเขาออกตัวแล้ว นะครับนะวันศุกร์นะเห็นบอก 10 โมงเช้าจะไปอะไรเนี่ย นะที่ไหนก็ไม่รู้นะบคบหรืออะไรก็ไม่รู้ DSI ก็โชคดีแล้วครับคุณกาละแมครับนะจะได้พบกับประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่อกับนายอัจฉริยะครับจะไปแจ้งความคุณกาละแมข้อหาฉ้อโกงประชาชน นะครับนะก็คุณกาละแมจะมีความผิดหรือไม่ก็นะก็ดูกันต่อไป ก็เมื่อนายอัจฉริยะขยับเขยื้อนแล้วก็หนาวหน่อยนะครับเตรียมเสื้อหนาวไว้เลย นะเตรียมเสื้อหนาวไว้เลยเพราะนายอัจฉริยะเนี่ยขยับทีไรนะครับ นะคนดังๆเนี่ยโอ้โหเหนื่อยครับ นะคุณกาละแม นะวันศุกร์ได้ข่าวว่าประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่อเขาจะไปแจ้งข้อหาฉ้อโกงประชาชนก็สังคมก็เลยถามว่ากาละแมฉ้อโกงประชาชนหรือเปล่าผมไม่ทราบนะไม่กล้ายืนยันข้อเท็จจริง คุณกาละแมก็รู้อยู่แก่ใจว่าการรีวิวขายสินค้าเป็นการ หลอกลวงประชาชนหรือไม่ นะครับก็อัจฉริยะเขาจัดให้ครับ ก็อัจฉริยะจัดให้ใครนี่ก็ส่วนใหญ่ก็ กากเลือดทุกราย นะก็ไม่รู้นะฮะกาละแมจะผิดหรือไม่อย่างไรก็ทนายเจมส์ก็ไปดูแลนะครับ นะค่าทนายก็เรียกให้คุ้มนะครับงานนี้นะฮะ เพราะว่างานนี้จะโดนหลายดอกอ่ะพอลองอัจฉริยะเข้ามาแล้วก็ นะครับเขาก็คงจัดหลายดอกอ่ะ ส่วนจะผิดหรือไม่ต่างๆก็ว่ากันต่อไปอันนี้ก็เล่าให้พี่น้องฟังนะฮะ